Hokkaido Family. โอไฮโอ ตอนนี้นะ คุณพ่อบ้านกำลังเตรียมของเล่นเด็กๆนะคะ วันนี้จะเล่นน้ำกันนะคะที่บ้านโหใหญ่มาก โอ้โอ้ งานก็ต้องทำ ของลูกก็ต้องเตรียม นี่แหละเขาบอกพ่อดีเด่นนะคะ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่มองเลยอะ <laughs> ไม่สนใจแม่เลยอะ <laughs> เซรี เซรี เซรีอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูกเออไม่เอาแม่ไม่กินลูกแม่ไม่กิน โอ้ยตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำนะคะ มินนาทาโนชิ มาฮิทาโนชิ เคนครับ โอ้ยเคน เคน เคนครับ ว้าวไม่ได้ ทาคุมิหูปืนใหญ่มาก เด็กพวกนี้แกล้งแม่เปียกหมดแล้ว เอามาดูอะ อะไร ฮะโอ้ยให้เก็บลูกบอลให้อีก เคนหนูไม่ทิ้งหนูไม่เอาบอลลูกบอลออกมาข้างนอกสิลูก โอ้ทาคุมิฉีดแม่ไม่ถึงเลย เข้ามาแล้วนี่ย่าเช็ดหัวให้ก่อน <laughs> มาเร็ว 寒くないの？โอ้ทาคุมิมาเร็วเร็ว
着替えそっちにある。
เอาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดはいみんな公園行きましょう。วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะเขาจะมีเด็กๆที่อยู่โรงเรียนข้างๆเนี่ย เขามาเล่นคุณครูเขาพามาเล่นนะคะ โอ้ <laughs> ฝั่งนี้ก็มีเด็กน้อยหมวกแดงน่ารักมากนะคะ เคน เคนยาฮู
やるからやるやる。
แค่นี้ก็มาแล้วลูกแหม <laughs> โอ้ เล่นฟอง มาเล่นฟองวันนี้เอาฟองมาเล่นด้วย เด็กคนนี้นะคะก็คือ เขาเป็นญาตินะคะที่อยู่นาโกย่าเขาก็จะมาเล่นที่บ้านเราทุกปีนะคะมาหินั่นเองเซดักเกะ
นี่
นี่เนเซอยู่ป.2 นะคะดังหวะ ดายงคนนี้นะคะนั่งชิงช้าอยู่อันนี้อยู่ป.4 นะคะ ส่วนนี้ก็ทาคุมินะคะ ทาคุมิครับ หนูเอาของใครเล่นลูกดาเรโนโซเร เคน เคน อยู่บ้านก็มีน่ะ อยู่บ้านจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เด้อ ก็มีเด็กๆคนอื่นนะคะ ที่คุณแม่ท่านอื่นเขาพามานะคะ ก็ คนหนึ่งลูก4คนนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งลูก2คน โอ้โห วิ่งตามลูกวิ่งไปวิ่งมาสุดยอดเลยนะคะ แม่คนเดียวพาลูกมา4คน5คน แม่บ้านญี่ปุ่นนี่จริงๆถ้าไม่ ถึกจริงนี่ มะนาวลูกละ128เยนนะคะ แพงแท้ นี่พี่ทาคุมิชอบกินนะคะ มี2อัน ไปแล้ว ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพา ลูกพาเด็กๆกลับบ้านไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ